สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ เพิ่มฮาร์ดดิสก์นะครับ เพิ่มฮาร์ดดิสก์ให้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ จิกในราคา สามร้อย บาทนะครับ อ่าก็คือจะมารีวิวฮาร์ดดิสก์มือสองนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์มือสองจาก Shopee นะครับ ในราคา สามร้อย บาท ได้ถึง สามร้อยยี่สิบ จิกนะครับ โน้ตบุ๊กที่ใช้ไปนานๆแล้วฮาร์ดดิสก์พังก็สามารถซื้อฮาร์ดดิสก์มือสองราคา สามร้อย สี่ร้อย บาทเนี่ยมาเปลี่ยนแทนได้เหมือนกันนะครับ หรือโน้ตบุ๊กที่มีพื้นที่น้อยนะครับ จะซื้อตัวเนี้ยมาทำเป็น ที่เก็บข้อมูลนะครับ แทนแฟลชไดรฟ์นะครับ เพราะว่าแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกก็จะปาเข้าไป สี่ห้าร้อย แล้วเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยได้ถึง สามร้อยยี่สิบ จิก แต่ว่ามันเป็นมือสอง แต่เขาก็บอกว่ามันสภาพใช้ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับรุ่นเก่าๆเวลาที่ฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ ตอนที่เราไปเปลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เขาจะนิยมเป็น SSD นะครับ SSD ซึ่งมันดีกว่าเร็วกว่า แต่ราคามันสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะได้ส่วนใหญ่ก็จะได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มา เพราะว่าเราสู้ราคาตัวฮาร์ดดิสก์ความจุที่สูงขึ้นไปกว่านั้นไม่ได้นะครับ ทีนี้พื้นที่ในการที่เราจะเก็บข้อมูล เก็บภาพ เก็บเพลงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เพียงพอนะครับ นี่ก็คือตัวช่วยอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือฮาร์ดดิสก์ external นะครับ หรือว่าฮาร์ดดิสก์ภายนอกนะครับ ถ้าเราไปซื้อฮาร์ดดิสก์ภายนอกเลยเนี่ย มันก็แพงนะครับ ตัวเนี้ยเราเพียงแค่ซื้อสายมาเสียบช่อง ยู เอส บี ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ หรือจะซื้อเป็นกล่องนะครับ กล่องใส่ฮาร์ดดิสก์ เสียบ ยู เอส บี ก็ใช้งานเก็บข้อมูล เก็บเพลง เก็บภาพได้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเพิ่มที่เก็บข้อมูลนะครับ ให้โน้ตบุ๊กเก่าๆของผมนะครับ นี่นะครับไดรฟ์ C ของผมก็จะมีอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่แน่ใจนะครับ เฉพาะลงโปรแกรมเนี่ยก็ไป ห้าสิบ กว่าแล้วเกินครึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ไดรฟ์ C กับ ดี วี ดี ROM เท่านั้นเองนะครับ ผมจะไม่ใช้เป็นสายเสียบหรือว่ากล่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ แต่ว่าจะใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ ก็คือ ช่องใส่ ซี ดี นะครับ ช่องใส่ ซี ดี เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เข้าไปในช่องใส่ ซี ดี นะครับ ไอตัวฮาร์ดดิสก์ช่องใส่ ซี ดี เนี่ยเขาก็ ออกมามีออกมานานแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยช่อง ซี ดี เราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ มีออกมานานแล้วมีคนรีวิว มีคนทำไว้เยอะแล้วนะครับ ว่ามันถอดยังไงใส่ยังไงวิธีการเลือกซื้อการวัดขนาดทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ข้ามขั้นตอนในการอธิบายของไอ้ตัวเนี้ยไปนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะ ซี ดี มาเทียบกันดูก่อนนะครับ ว่ามันไซส์พอดีไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่ ซี ดี นะครับ อันเดิมนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ก็น่าจะเท่ากันนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็วางลงแล้วก็ ดันเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ดันเข้าไปให้มันล็อกแล้วก็ จะมีน็อตสี่ตัวข้างหลังนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ นี่นะครับน็อตสี่ตัวขันเรียบร้อย แล้วเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวที่ปิดทำให้มันเหมือนช่องใส่ซีดีมาให้เราด้วย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะใช้กับของเดิมได้ไหมนะครับ ให้มันดูเนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการใส่ เราก็ต้องถอดไอ้ตัวนี้นะครับ ออกมาก่อนนะครับ ไอ้ตัวน็อตตัวนี้นะครับ เอามาใส่แทนนะครับ มันอยู่ในลักษณะนี้ เอามาใส่แทนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ มือสองจาก Shopee นะครับ สามร้อยบาท ราคาไม่แพงนะครับ ยอดขายค่อนข้างดี แล้วก็ส่วนยี่ห้อเนี่ย เราจะได้เป็นยี่ห้ออะไรมาเนี่ย ก็แล้วแต่ร้านเขาจะสุ่มมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโน้ตบุ๊กผมเนี่ย มันจะสามารถ มีพื้นที่เก็บข้อมูลได้เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สามร้อยยี่สิบ จิกมาอีกได้หนึ่งหรือเปล่านะครับ ฝาตัวเก่านะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้พอดีนะครับ อ่ะ โอเค เราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็เปิดคอมดูเลยแล้วกันนะครับ เครื่องจะรวนหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆผมว่ามันก็เหมือนกับการเสียบ ยู เอส บี นะครับ มันก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ลองกด refresh หนึ่งที เอ่อ ไม่เห็นมันมีการค้นหานะครับ ค้นหา เอ่อ อุปกรณ์นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ มีเป็นไดดีขึ้นมานะครับ เอ่อ ขึ้นมาเป็น สองร้อยเก้าสิบแปด จี บี นะครับ ซึ่งในฮาร์ดดิสก์เขียนว่า สามร้อยยี่สิบ นะครับ ขึ้นมา สองร้อยเก้าสิบแปด จี บี นะครับ โอเคนะครับ อ่า มีไดขึ้นมานะครับ มีที่เก็บข้อมูลขึ้นมานะครับ จาก ไดซีดี รอมเป็นไดดีนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะพกตัวสายพกตัวกล่องฮาร์ดดิสก์แยกนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อ ฮาร์ดดิสก์มือสองหรือว่าไอ้กล่องแปลงอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปก็แล้วกันนะครับถ้าสนใจก็ลองสั่งซื้อมาใช้กันดูนะครับเพิ่มฮาร์ดดิสก์ให้โน้ตบุ๊กนะครับในราคาสามร้อยบาทได้สามร้อยกว่าจิกนะครับใครจะเอาห้าร้อยจิกหนึ่งเทราไบต์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ